เฮ้ <coughs> อยู่กับผมเองนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ เพิ่งไปอาบน้ำเกมมิ่ง ตอนนี้ก็กลับมาที่
แล้วก็อยู่
Tower of Hell กันอีกแล้ว part ที่สี่
part ที่สี่ แต่ของผม part สามนะจ๊ะ
ใช่ครับเนื่องจากว่าเขาขี้เกียจอัด
เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้อัด ก็เลยไม่ได้อัด เพราะหัวร้อนเลยเลยหาเวลาว่าง ก็เลยขี้เกียจอัดเอือกล่วง
แต่ไม่รู้เหมือนกันครับว่าความพยายามที่ไหนเข้าสิงผมอัดแม่งทุกคลิปเลย อัดแม่งทุกฉากเลย
เออ ผมบอกให้เขาไปเล่นแบบอื่นกัน เขาก็ไม่ไปเว้ย
ความพยายามเข้าสิงครับ
แล้วเราเกลียดไอ้เลื่อนเลื่อนมากเลยว่ะ ไอ้เนี่ย
โอ้ยน้อยนี่นี่ไอ้ด่านนี่อีกแล้วเพื่อนนายจำ
เออแล้วมันพาเราไปสู่เลเซอร์อะ
นายจำอันเก่าได้เปล่า เลเซอร์
เออทำไม
สีฟ้าอันเก่ามึงมองไปบนหัวมึงดิ
อ่า เออ
อะไร
แล้วว่าคงอีกยาวไกลอะด่านเนี่ย
<coughs>
เอ้าล่วงเฉย
อีกนานนะด่านเนี้ย ประมาณเล่นมาหลายรอบอะกว่าจะผ่านอันเนี้ย แล้วมันมาอยู่บนสุดด้วยไง ถ้ามันอยู่อันแรกไม่ว่าเลย
เออ
อันเนี้ยมาอยู่บนแบบอยู่ข้างบนเลย อยู่บนแบบ ใกล้ๆกลางเกมอะ
เราต้องใช้สมาธิสูงเว้ย
แต่อันเนี้ยใช้อันเนี้ยใช้สมาธิสูง
ไอ้เหี้ยมันเปิด auto jump ใครก็ไม่รู้เปิด auto jump บังกู
แต่กูไม่โดนนะ โอ๊ยแต่กูโดนเลเซอร์แทน
แล้วเปิด auto jump ไม่กระโดดไปกระโดดมาไอ้เวน
แต่กูโดนเลเซอร์แทนว่ะ เออไม่มีอะไรให้ซื้อเท่าไหร่
โอ้ยวามูชิเต อิโนริ โอเคเอ้ยได้
รู้สึกว่ารอบนี้เหมือนไม่จำเป็นที่ต้องซื้ออะไรเท่าไหร่
ได้อยู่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  คืออีหยังว่า อีหยังว่าเออมัน เรามาถึงตรงสีฟ้าแล้วเว้ยเออ
รู้แล้วตอนนี้เรากำลังใช้สมาธิอยู่
โคตรเกลียดไอ้สีฟ้าเลยว่ะ ไม่เวนสไลด์อ่ะ บอกเลย แม่งโคตรเวน
สไลด์ สไลด์ล้างจาน
เวนสไลด์อ่ะ ใช่มันคือสไลด์ล้างจาน
<coughs>
เลเซอร์สีฟ้านี่
มันต้องจำ
เหยียบแม่งเลย
step ด้วยไง อันไหนกระโดดอันไหนไอ้พวกเนี้ย อันไหนกระโดด อันไหนแบบ อันไหนหลบ อันนี้ อันนี้ อันนี้
เอ้าตายเฉย โว้
อันนี้ไง อันนี้ อันนี้ไงที่กูตาย
มุม
ไม่ไม่ดิ อันนี้ดิ อันนี้ดิที่กูตาย
มุมมอง นารูโตะเกมมิ่งมากมาว่ะ
กระโดดไป กูแตก
กาวิตี้คอยแปดสิบ เราว่าเราน่าจะซื้อกาวิตี้คอยนะ
มันแค่กระโดดสูงอะแต่มันกระโดดสูง ไม่ได้กระโดดสูงขนาดนั้นอะมันกระโดดสูงแค่นิดเดียว
แต่มันลอยไงมันเป็นการไล่แรงโน้มถ่วง
แรงน้ำชั่วแอก
<laughs> ตายกูตายไปหลายรอบแล้วไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้กูก็ไม่รอดแล้วนะ ทุกคน อ่า อึบ
ตอนนี้เสียง spacebar เขาดังมากเลยตอนเนี้ย บางทีบางทีปุ่ม spacebar เขาอาจจะพังเพราะแบบนี้ก็ได้
เฮ้ย
โอ้ my god ถึงตรงนี้อีกแล้ว จะผ่านไหมเนี่ย
ด่านนี้
อ้าว
เกลียดอ่ะคนแม่งบังอ่ะ
อ้าวใครล่วง
คนแม่งบังกูบอกเลย
มันล่วงกันหมดเลย
บัง
ตอนนี้นั้นเราอยู่กับนุ๊บนุ๊บที่ใส่หมวกกระดาษ
โอ้
แล้วก็มีเบคอนอยู่ข้างๆปัดดี
ทำไมไม่สนใจจะลองมาแต่งตัวโน้ตเหมือนเรามั่งวะ
กี่ Robux ล่ะ
แค่ห้าเอง
ทั้งชุดเลยเหรอ
จริงๆ แค่มีห้า Robux เองก็สามารถซื้อได้แล้ว
ถ้าซื้อได้ทั้งชุดเลยปะ
แค่ห้า Robux ฮะ
ทั้งชุดเลยปะ
ไม่ใช่มันเองจะต้องไปเปลี่ยนสี มันเปลี่ยนสีได้ มันเป็นชุดล่องหน
อ๋อ โอ้ชิ
เออ เออเอ็งหาดูดิส่วนใหญ่แม่งจะมีราคาประมาณห้าสิบหกสิบ Robux แต่ว่าเราไปเจอห้า Robux พอดีเราก็เลยซื้อมา
<laughs> ของดี โอ้ยเราอยู่ชั้นกลางแล้วแต่ว่ามัน
ไหนอ่ะใช้เวลาเป็นอ๋อเราจะหาเจอ
reset map ซะก่อน เราซื้อนี่แล้วกัน speed coin ตังกูเยอะ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่ แล้ว
มั้งนะ
เอ็งบ้านรวยเหรอฮะเอ็งชอบบ้านรวยเหรอ
เปล่า กูรวยเฉพาะเกมนี้
รวยเฉพาะเกมนี้ไอ้
เนี่ยกูซื้อ speed coin มาเป็นรอบที่สิบกว่าแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ แม่งมี แม่งมีเลเซอร์อ่ะ
เออแต่กูผ่านมาได้อะเพราะกูมี speed coin เฮ้ <laughs> แล้วนี่เอาไงเนี่ย โอ้โหบล็อกล่องหน ข้าเกลียดท่าน โอ้ กูเกลียดบล็อกล่องหนน่ะ
ที่ด่านนั้นมันมีบล็อกล่องหนด้วยเหรอ
เออ ข้างบนเนี่ย
เราเกลียดด่านเนี่ยด่านนี้ยังไม่ผ่านเลย
เอ้ยเนี่ย เราผ่าน ที่จริงไม่มี speed coin ก็
ผ่านผ่าน
ก็ผ่านได้แล้วแค่ต้องจับจังหวะแค่นั้นแหละ อึ๊บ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 ดูด้วยอันไหนมัน อันนี้ต้องกระโดดเหรอวะ
เอ้าเอามา หายได้ด้วยเหรอ กูเพิ่งรู้
อะไรหาย เอาก็บอกแล้วไงมือล็อกบ้องบล็อกล่องหนน่ะ
กูเพิ่งรู้
มันหายไปได้
อีบล็อกเวน เดี๋ยวจบด่านนึกไป dislike แม่งเลยเวนเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แบบนี้เราต้องใช้ความใจเย็นเป็นหลัก ว้ย
ไม่เราเป็นคนใจร้อนไม่ใช่คนใจเย็น ซึ่งเราเป็นคนหัวร้อนง่ายนะถ้าเล่นเกมอ่ะ
โอ้ยเอาตรงนี้ก้มได้เหรอวะเพิ่งรู้
เฮ้อ
ตรงนี้จริงๆกูไม่ต้องโดดก็ได้รอดนี่หว่าแล้วกูจะกระโดดทำไมวะเนี่ย
เฮ้อ เอ้า
แงนแงนแงนเย็ดแงน
ล่วงมาประมาณสิบล้านชาติแล้วเว้ย นี่ เหยียบ
รอดว่ะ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 แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย
อ่า
แล้วกูต้องไปไหนโอ้ตรงนี้ตรงนี้อ้าล่วง
อ่า ด่าน เราเกลียดด่านไอเนี้ย เกลียดด่านไอเนี้ย
ไปบล็อกล่องหนน่ะเหรอ
เออ
บล็อกล่องหนแม่งยาก
อยากจะน้ำตาไหลเคยเห็นนุ่มน้ำตาไหลป่ะ
แล้วคุณผู้หญิงแม่งผ่านไปได้ไงวะเนี่ย โอ๊ย
เออเออเออเคยเห็นนุ่มน้ำตาไหลป่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นตอนนี้แหละ บอกว่าอยากน้ำตาไหลจริงๆ เองช่วยทำให้เราน้ำตาไหลภายในคลิปเองได้ไหม
เออก็ได้
ฮะ
เอ๊ะ
เออไอ้น้ำตาอยู่จะไหล อยากจาก ใจ หัวใจมันเซ็งจริงๆเอ้า เดี๋ยว
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มด่านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อ speed coin step เดิมนะครับ
ทุกคนครับผมโคตรเซ็งอ่ะก่อนจะนอนจะต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยมันคือมันเซ็งมากๆเพราะถ้าผมอัด
บอกเลยว่าใครที่เล่นด่านนี้ก่อนนอนแล้วชนะนะครับ คุณจะฝันดีไปตลอดกาล
รู้หรือไม่ว่าตอนนี้ที่พวกเราอัดอยู่เนี่ยมันประมาณหนึ่งทุ่มเกือบสองทุ่มแล้วนะเว้ยซึ่งมันใกล้เวลาของเราแล้วนะ
ใช่แต่เวลานอนของเราเป็นสามทุ่ม
เอาจริงๆ
เวลานอนของเราเป็นสามทุ่ม
พอเรานอนสองทุ่มเว้ยเดี๋ยวเราก็จะนอนแล้วเว้ย ตอนนี้เราเพลียเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยอัดพรุ่งนี้ต่อ
อันนี้ นี่มันคือรายการหัวร้อนก่อนนอน
เออหัวร้อนก่อนนอนแม่งมีแต่ร้อนก่อนนอนเอิร์ธแม่งมาหัวร้อนก่อนนอนสุดยอดไปเลยเว้ย
กูตั้งได้ไงวะเนี่ย
อ๋อ
กูคิดได้ไงเนี่ย หัวร้อนก่อนนอนวู้ อะไร
เราได้ว่าคืนนี้เราคงฝันเห็น ฝันร้ายอย่างแน่นอน
กูคงจะฝันเห็นเลเซอร์อะเลเซอร์ปาดหน้ากูไปไปมา
ใช่แล้ว เราฝันเห็นเลเซอร์อย่างแน่นอน เว้ย
สมมติวันนี้วันนี้กูจะไปกิน
ท่านผู้ชม
เค เอฟ ซี กูเห็นเลเซอร์ปาดหน้ากูไป
เราทำอะไรก่อนที่จะฝันร้ายดีวะ
บอกว่าถ้ามึงอยากจะกิน เค เอฟ ซี มึงต้องผ่านด่านนี้ไปก่อนประมาณเนี้ย
เหรอ
ครูจะเห็นเป็นภาพอย่างเงี้ย
เอิร์ธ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  ไอตรงนี้เองอัดเองเองตัดไปบ้างเดี๋ยวเราจะบอกอะไรนิดนึงเว้ย ไอเกมสเก็ตบอร์ดอะเราโปรเว้ยเราโปรเกมสเก็ตบอร์ด
มา
เอิร์ธ
อะไร กูกำลังตั้งสมาธิอยู่กูยังคุยไม่ได้
เราโปรสเก็ตบอร์ด เนาะเอ็งใช้สมาธิงานศิลป์นะ
ใช่
ท่านผู้ชมครับ
อุ้ยไอตรงนี้อีกแล้วไอไอจำบล็อกสี่เหลี่ยมได้ปะบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วนั่นน่ะเนี่ยดูข้างบนดิ
จำได้ อีเวนเกียรบล็อกสี่เหลี่ยม ท่านผู้ชมคือไอ้สี่ part ของไอเอิร์ธอ่ะมันคืออัดวันเดียวกันเลยนะเว้ยตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนสองทุ่ม
ใช่ แล้วผมก็จะตัดในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ไอตรงนี้จำได้เลเซอร์ปลอม
ไอ้ด่านบล็อกเวนสไลด์เอ
อีดอก มันหล้อกกู
ย
กูนึกว่าเลเซอร์ปลอม
นี่มันด่านอะไรอะเราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจ
อ้าวเลเซอร์ปลอมเหรอเนี่ย
เลเซอร์อ้าว
อ้าว เลเซอร์ปลอม อะไรอย่างงี้ก็
อ้าว เหยียบได้เหรอ
เหยียบได้
เหยียบแม่งเลย
แม่งหลอก
แล้วทำไง
part ที่แล้วแม่งเป็นเลเซอร์ปลอมรอบนี้แม่งมาเป็นเลเซอร์จริงเลย
เอิร์ธเราจะไปนอนแล้วนะเว้ย
เออเออกู
รู้สึกว่าเราเพลีย
เชี่ย
ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบาย ง่วง
บายเฉพาะสกายแลบนะครับแต่แต่สำหรับเรานี่ยังไม่ไปนะครับ ตอนนี้ก็
และทุกคนครับอย่าลืมอย่าลืมไปเล่นเกมนี้ก่อนนอนด้วย
อย่าลืมอย่าลืมหัวร้อนก่อนนอนนะครับ
เออ
โอ้ย เหงื่อโชกเลยเนี่ยกูเนี่ย
จริงๆตอนนี้กูยังเล่นอยู่นะเว้ยเพราะยังไม่สองทุ่มอีกแป๊บเดียวกูจะเลิกเล่นละเล่นเล่นแค่ให้ ให้แบบว่า
เอาพอผ่านสักผ่านด่านหนึ่งแหละ
ยังไงก็ไม่รู้
ผ่านสักด่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ my fucker เฮ้ยท่านผู้ชม
เกือบแล้ว
อยาก
โอ้เกือบ
ตรายจริงๆ
เกือบแล้วไง
อย่างน้อยขอผ่าน ขอผ่านสักด่าน
โอ้ยไอตรงนี้จำได้แม่งหลอกกูหลอกกูมาสองรอบแล้วเนี่ย สรุปมึงจะเป็นเลเซอร์จริงหรือเลเซอร์ปลอมฮะ
เออพรุ่งนี้เองเล่นแบบซ่อนแอบกับเราอ่ะพรุ่งน่ะ
ไฮ hide and seek เหรอ
เออเล่นป่ะ
ไม่เคยเล่นเอาก็ได้ โอ้ยตอนนี้เรากำลังใช้สติฉบับขนาด ultimate เพราะว่าตอนนี้นั้นเราเหลือแค่สองด่านสุดท้าย
ไม่เอาน้อง น้องจะ น้องนอนตอนสองทุ่ม
ตอนนี้นั้นเราเหลือแค่สองด่านสุดท้ายนะครับ แล้วนี่ผ่านยังไงเนี่ย
เกมนี้
อันนี้คือ
อ่า
เออ ยากกู งั้นผมยอมเสียตังค์แปดสิบเพื่อจะผ่านด่านนี้
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ เอ็งเป็นผู้นำนะเว้ยเอ็งจะต้องนำได้ อีกัวน่า
กูแตก
เออ อ้า
ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันจริง แถมเวลาไม่ยังคูจะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ด่านมันเริ่มใหม่เลยแล้วกัน
ทับอีเดนไม่ได้
โอเคนะครับ
ช่างมัน
กลับมากันอีกแล้วตอนนี้
ลาก่อยไว้เพื่อนเอิร์ธเอ็งไม่อยากจากลาเราเลยเหรอเอ็งอยากเห็นเราวับไปต่อหน้าต่อตาปะ
ไม่ ตอนนี้กูยุ่งอยู่ ใครแอดกูเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ B E A
โอ้ว
U T I อีไอตัวนี้แม่งบ้างไอไอชิบหาย นี่มันคืออะไรเออ แม่งมีเลเซอร์ด้วยว่ะไปแล้วป่า พรุ่งนี้เล่นไฮซิกด้วยไป
บาย ตอนนี้กูกำลังยุ่งอยู่ โอเคนะครับ เข้าสู่โหมดคนเดียวนะครับ ตอนนี้นั้น ผม อ่า ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ย อะไรวันนี้ จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ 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 โอเคนะครับ ก็ผ่าน ผ่านกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ เราจะเล่นให้ผ่านกันไปเลยนะครับ ดูซิว่าเราจะผ่าน part นี้เราจะผ่านไปได้ไหม ขอล่ะ กูขอให้ part นี้กูผ่านไปได้ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ชั้นสุดท้ายแล้วครับ ชั้นสุดท้ายแล้วครับ โอ้ มันต้องมาแล้วเหรอครับ อุ้ย มัน เย้ ทำไงกับตรงนี้ดีวะ ผมไม่อยากเสี่ยง ผมจะใช้เป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้เราชนะ เราผมทำได้ทุกอย่าง โอ้ย ผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว มีความสุขค่ะ มีความสุข มีความสุขเลย มีความสุขที่สุด มีความสุขสุดๆไปเลย ในที่สุดนะครับ Tower of Hell ก็จบลงไป ด้วย เอ่อ ยังไงดี ด้วยก็ด้วยดีนะครับ หัวร้อนไปหลายรอบมากเลยครับ ในที่สุดแล้วก็ผ่านไปได้นะครับ ช่างเป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์จริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ วู้ วู้ สุดยอดไปเลย